สวัสดีครับ วันนี้ผมเนี่ยมาจากสาธารณสุขจังหวัดนะครับก็ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งก็คือหลายวันก่อนเนี่ยผมได้ไปลงรพสต ที่แห่งหนึ่งในจังหวัดนี้นะครับผมไม่เอ่ยนามแล้วกันก็ไปพบคุณยายท่านหนึ่งเนี่ยก็คือเอ่อ รับประทานยาชุดผมก็เลยมีความสงสัยว่าอ่ะยาชุดเนี่ยคุณยายเนี่ยเขา เขากินเพื่ออะไรหรือกินจากไหนหรือว่าได้มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ บอกว่าหลังจากสอบถามไปแล้วเนี่ยคุณยายเนี่ยก็เอายาชุดเนี่ยมาจากเอ่อ มาจาก มาจากมาจากร้านยาครับแล้วก็ตัวยาชุดเนี่ยคุณยายก็บอกว่ากินเพื่อเอ่อแก้ปวดเพราะว่าคุณยายบอกว่าถ้าเกิดสมมุติไม่กินเนี่ยคุณยายก็จะทำงานไม่ได้ปวดทั้งวันอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นให้ผมมาเป็นที่มาของเรื่องที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือเรื่องของยาชุด ไอ้ยาชุดเนี่ยหลายคนคงสงสัยว่ายาชุดเนี่ยคืออะไร ยาชุดเนี่ยก็คือเป็นยาที่ มียาแผนปัจจุบันหลายๆขนานอยู่ในถุงเดียวกันหรืออยู่ในซองยาเดียวกันนะครับ ซึ่งยาแผนปัจจุบันหลายๆขนานเนี่ยหลายๆชนิดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวยาแก้อักเสบยาปฏิชีวนะหรือยาฆ่าเชื้อนะครับหรือว่ารวมไปถึงยาสเตียรอยด์เนี่ยก็จะอยู่ในถุงเดียวกันก็จะมีการบอกให้ ตัวลูกค้าหรือผู้ป่วยเนี่ยรับประทานเป็นชุดๆไปซึ่ง ตัวยาชุดเนี่ย ตัวยา ตัวยาเนี่ยก็นอกจากจะมีผลทางการรักษายังอาจจะยังมีผลถึงข้างข้างเคียงด้วยนะครับถ้าเป็นสมมุติถ้าเป็นยาแก้อักเสบที่ส่วนใหญ่จะอยู่ในชุดเดียวกันเนี่ยก็จะมีผลข้างเคียงที่ว่าเออมีผลต่อกระเพาะอาหารหรือว่ารวมไปถึงมีผลต่อไต รวมไปถึงยาสเตียรอยด์ที่เขานิยมมาใส่ในยาชุดเนี่ยก็คือก็จะก็จะมีผลข้างเคียงที่ว่าอาจจะเป็นโรคเบาหวานหรือว่าโรคความดันตามมานะครับ ก็คืออยากจะฝากไว้ว่าถ้าจะรับประทานยาชุดเนี่ยก็เพื่อให้ความปลอดภัยเนี่ยก็อยากให้อยู่ภายใต้การควบคุมของแพทย์เพราะว่ายาชุดเนี่ยถ้ามีคำถามว่าอันตรายไหมบอกว่าอันตราย แต่ถ้าจะรับประทานยาให้มันปลอดภัยเนี่ยก็อยากให้อยู่ภายใต้การดูแลของบุคลากรทางการแพทย์นะครับส่วนถ้าเกิดสมมุติคุณยายท่านนั้นเนี่ย มีอาการปวดตลอดเวลาเงี้ยผมแนะนำนะครับให้ไปหาสาเหตุที่แท้จริงที่โรงพยาบาลนะครับ ไม่งั้นเราจะหาสาเหตุไม่ได้แล้วเราก็ต้องกินยาตลอดพอกินยาตลอดสิ่งที่ตามมาก็อย่างที่ผมได้กล่าวไว้ก็คือผลข้างเคียงก็จะตามมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากไว้นะครับ ซึ่ง ส่วนใหญ่เนี่ยอย่างที่ผมได้กล่าวว่าคุณยายเอามาจากร้านยา คนส่วนใหญ่เนี่ยนิยมซื้อยาชุดมาจากร้านยาเพราะฉะนั้น สุดท้ายนี้ครับผมก็อยากจะฝากไว้นะครับถ้าอยากจะซื้อยาจากร้านยาเนี่ยก็ขอให้มีเภสัชกรนะครับซึ่งสังเกตได้จากหนึ่งคือมีเสื้อกาวสองก็คือมีตาสภาเภสัชกรรมเนี่ยติดอยู่บนหน้าอกนะครับ ซึ่งสามารถสังเกตได้ ด้วยความปรารถนาดีจาก กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสงคราม ขอบคุณ